ทุกคนคงเคยได้ยินประโยคที่ว่าถ้าเราเริ่มต้นชั่วโมงแรกของวันได้ดีเนี่ยวันทั้งวันของเราก็มีแนวโน้มที่จะดีไปด้วยใช่ไหมครับเคยสังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความหงุดหงิดนะครับมันก็จะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเราทั้งวันเลยนะฮะอะไรก็ดูเหมือนจะผิดพลาดไปหมดนะครับแล้วก็เหมือนกับโชคไม่เข้าข้างเราเลยในวันนั้นนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีวลีที่ฝรั่งก็ชอบพูดกันบอกว่า get up on the wrong side of the bed นะคืออาการที่แบบวันนั้นอะไรก็ผิดที่ผิดทางไปหมด จริงๆอารมณ์หลังตื่นนอนเนี่ยส่งผลมากกว่าที่เราคิดนะฮะมันมีงานวิจัยเคยบอกว่าถ้าเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยอารมณ์บวกเนี่ยโอกาสที่วันนั้นๆจะเป็นวันที่ดีก็เพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะฮะวันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง Morning Routine ที่ผมทำกันแล้วก็จะตอบคำถามใน คอมเมนต์แล้วก็ใน inbox ที่มีเกี่ยวกับรายการ New You เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเช็คสุขภาพการนอนด้วยแหวนการทำ IF นะครับรวมถึงการรับประทานโปรตีนโดย ไม่ทำให้ค่ายูริกเพิ่มนะครับไปติดตาม Morning Routine ของผมกันได้ใน episode นี้เลยนะฮะ มีคนถามมาว่าอยากให้รีวิวแหวนที่ผมใส่อยู่ในการ detect เรื่องของการนอนเนี่ยนะฮะซึ่งก็จะเป็นเจ้า Oura Ring เนี่ยนะฮะ คือก่อนเราจะไปอ่านค่าจากแหวนเนี่ยเรามาทำความเข้าใจนิดนึงก่อนว่า คนเราควรนอนวันละกี่ชั่วโมงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าการนอนของเรานั้นยังดีหรือไม่ดีนะครับข้อมูลจาก Sleep Foundation เนี่ยเขาก็ระบุไว้ว่าระยะการนอนที่ดีที่สุดสำหรับผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปเนี่ยควรอยู่ประมาณ 7 ชั่วโมงต่อคืนนะครับ ส่วนคนที่อายุน้อยกว่านั้นต้องนอนเยอะกว่านั้นนะฮะวัยรุ่น 13-18 ปีเนี่ยควรนอน 8-10 ชั่วโมงต่อคืนนะครับ เด็กกว่านั้นนะฮะ 6-12 ปีควรนอน 9-12 ชั่วโมงต่อคืนเรียกว่ายิ่งเด็กยิ่งควรนอนเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลาการนอนที่เหมาะสมแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นับเฉพาะจำนวนชั่วโมงอย่างเดียวนะครับก็ต้องแตกต่างกันไปตามตัวบุคคลด้วยนะฮะบางคนอาจจะนอนน้อยกว่านี้บางคนอาจจะต้องการการนอนเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็ คุณภาพการนอนก็เกี่ยวข้องเหมือนกัน pattern การนอนพวกนี้เกี่ยวข้องหมดเลยบางคนสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย ก็อาจจะต้องนอนมากขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับบางคนที่มีกิจกรรมหรือว่างานที่ต้องใช้สมองเยอะมากๆระหว่างวันเนี่ยก็ต้องการเวลานอน มากขึ้นไปอีกคนเราเนี่ยเวลานอนจะมีอยู่ด้วยกัน4 stage นะฮะแบ่งออกเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น NREM sleep นะฮะ non rapid eye movement sleep นะฮะแล้วก็ REM sleep หรือว่า rapid eye movement sleep นั่นเองนะครับโดย NREM เนี่ยจะมี3 stage นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย REM 1 stage ใน 1 วงจรการนอนของเรานะฮะ NREM sleep stage 1เนี่ยเป็นช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับช่วงนี้ใครปลุกจะตื่นเลยเพราะว่ายังหลับไม่สนิทดีนะครับความยาวของช่วงเวลานี้จะอยู่ประมาณ 1-7 นาทีนะครับแล้วก็จะเป็น NREM sleep ใน stage ที่2นะครับอันนี้เราหลับไปได้สักพักนึงละ ยังไม่ลึกมากนะครับความยาวของการนอน ตรงนี้อยู่ประมาณ 10-25 นาทีนะครับแล้วก็เป็น NREM sleep stage ที่ 3 อันนี้เป็นช่วงเวลาที่เราหลับลึกนะครับการทำงานของกล้ามเนื้อระดับชีพจรอัตราการหายใจเนี่ยจะลดลงอย่างมากในไซเคิลนี้นะครับร่างกายเราจะเข้าสู่โหมดการผ่อนคลายอย่างเต็มที่เป็นช่วงที่เราตื่นยากถ้ามีคนมาปลุกและใน stage สุดท้ายคือ REM นะฮะเป็นช่วงที่สมองทำงานเนี่ยแทบจะเกือบเท่าตอนเราตื่นเลยนะครับข้อมูลจากโรงพยาบาลรามาเนี่ย ก็บอกว่าช่วงนี้คือช่วงที่กล้ามเนื้อต่างๆหยุดทำงานยกเว้นหัวใจกล้ามเนื้อตาและกล้ามเนื้อเรียบนะครับถึงแม้ว่าเราจะนอนหลับตาอยู่แต่ตาของเราจะขยับไปมาอย่างรวดเร็วช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เรา ฝันนั่นเองนะครับฝันเป็นเรื่องเป็นราวในช่วงนี้นะฮะโดยอาจจะเกิดขึ้นยาวนานตั้งแต่10นาทีไปจนถึงเป็นหลักชั่วโมงก็เป็นไปได้นะครับทาง Sleep Foundation เขาบอกว่าช่วงนี้สมองของเราเนี่ยจะประมวลผลการเรียนรู้รวมถึงทักษะที่ได้จากวันนั้นๆนะครับว่าจะเลือกเก็บอะไรไว้ในความทรงจำจะเลือกทิ้งอะไรออกไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจากงานวิจัยยังพบว่าสมองของเราเนี่ยจะมีพัฒนาการในช่วงของการนอนแบบ REM นะครับโดยเฉพาะ สำหรับผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราควรจะมีช่วงการนอน REM ประมาณสัก2ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าเวลาเรานอนเนี่ยนะฮะเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับสิ่งที่ดูเนี่ยนะครับคือสกอร์จะพบว่าสกอร์ที่เป็นตัวเลข0ถึง100เนี่ยนะครับมันตรงกับความรู้สึกเรามากๆเลยตรงตลอดเลยเวลาดูแล้วแบบใช่เลยนี่แหละประมาณนี้นะครับวันนี้ได้สกอร์71นะครับซึ่งก็ถือว่ากลางๆยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะถ้าดีจริงๆเนี่ยต้อง80ขึ้นนะครับแล้วก็มาดูนะครับเมื่อคืนเนี่ยนอนไป6ชั่วโมง2นาทีนี่คือเวลานอนจริงๆนะครับ time in bed คือตั้งแต่เราเข้านอน efficiency ก็คือเอา ตัว เวลาที่หลับทั้งหมดนะครับมาหารด้วย เวลาที่อยู่บนเตียงขั้นต่อไปนะครับอันนี้เป็นตารางดูว่าคุณมีแต่ละช่วงเป็นยังไงบ้างนะครับมันก็จะบอกนะ total sleep เท่าไหร่นะครับการพักผ่อนเมื่อคืนถือว่าใช้ได้นะครับเวลาถือว่าโอเคแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ มี deep sleep ยังไงอะไรยังไงนะครับ REM sleep ยังไงนะครับ มาดูตัวที่เป็นกราฟนี่จะละเอียดมากอันนี้ชัดเลยนะฮะก็จะบอกเลยว่าเมื่อคืนเนี่ยนะคุณเริ่ม ตั้งท่านอนใช้คำนี้แล้วกันนะฮะตอน 5 ทุ่ม 51 นาทีนะครับของผมเนี่ยนะฮะแล้วก็นอนไปแป๊บนึงก็หลับนะครับหลับช่วงแรกก็ยังเป็นหลับมาเป็น light sleep ก่อนนะฮะแล้วก็เป็น deep sleep เนาะนะตาม sequence เลยนะครับแล้วก็มาเป็น REM นะฮะ แล้วก็เป็น cycle ที่2นะครับ light sleep deep sleep แล้วก็มาเป็น REM นะครับแล้วตื่นฮะตื่นขึ้นมาซึ่งก็ตื่นจริงๆนะเมื่อคืนตื่นขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วก็เดินไปห้องน้ำตื่นขึ้นมาปุ๊บกลับมาเป็น REM ก่อนนะฮะแล้วก็เป็น light sleep แล้วก็เป็น REM ไม่มี deep sleep แล้วนะอันนี้น่าสนใจเพราะเวลาตื่นขึ้นมากลางคืนเนี่ยมาผมมันจะเป็นแบบนี้คือ มันจะไม่มีช่วง deep sleep แล้วนะครับจึงเห็นว่าคะแนน deep sleep อะไม่ดีคำถามที่2นะครับมีคำถามมาว่า ตอนนี้มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับจะหลับช่วง 2-3 ทุ่มบางทีอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์คือไม่ได้ตั้งใจนอนอ่ะคือหลับไปเองนะฮะแล้วก็ตื่นมาช่วงตี 2ตี 3นะฮะหลับอีกทีเกือบตี 4จะแก้ปัญหายังไงดีตอนนี้อายุ37แล้วเปลี่ยนเวลานอนไปเลยดีไหมนะครับจริงๆปัญหาการนอนแบบนี้หลายคนก็เจอนะครับอันนี้อาจจะต้องลองปรับ เวลาเข้านอนนะฮะดูว่าคือถ้ายังไม่ถึงเวลานอนนะฮะอาจจะยังไม่ไปนอนที่เตียงแล้วกันใช้คำนี้นะครับ ถ้าอ่านหนังสือก็จะอ่านหนังสือบนเก้าอี้นะครับหรือว่าถ้าฟังพอดแคสต์เนี่ยก็อาจจะทำยังไงก็ได้ให้มันไม่อยู่ในที่สบายเกินไปนะฮะไม่งั้นก็จะหลับการนอนแบบที่หลับไปตอนหัวค่ำเนี่ยใช้คำนี้เนี่ยนะฮะบางทีเนี่ย มันจะทำให้คุณภาพการนอนโดยรวมไม่ค่อยดีต้องแบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ต้องลองปรับดูค่อยๆทีละนิดนะฮะหรือเราจะลองปรับสภาพการนอนก็ได้นะฮะทำให้ห้องมืดเพื่อให้เราหลับได้สนิทปิด notification เสียงรบกวนต่างๆนะครับเราก็ลองมาดูว่าเอ๊ะจริงๆเราดื่มพวกคาเฟอีนในช่วงบ่ายๆหรือเปล่านะฮะดื่มลองหลีกเลี่ยงดูก็ได้เพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยบางทีมันเกี่ยวข้องกับการนอนมากกว่าที่เราคิดนะฮะบางคนรู้สึกว่านอนหลับแต่นอนไม่ค่อยดีเนี่ยเพราะว่าไปดื่มคาเฟอีนในช่วงบ่ายนะครับ ถ้าทำอะไรเราไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าคุณภาพการนอนแย่ยังเหนื่อยอยู่อะไรอย่างต่างๆเนี่ยนะฮะ ก็ควรจะไป ปรึกษาแพทย์นะครับจริงๆมันมีการทำ sleep test นะฮะแล้วก็หลายคนก็จะได้เครื่อง ที่ชื่อว่า CPAP เนี่ยนะฮะที่บ้านผมก็มีเหมือนกันบางวันก็ใช้ มันเป็นเครื่องที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนนะครับใน ตอนนอนนะฮะซึ่งถ้าใช้ได้นะจริงๆเราดีนะฮะคือถ้าเกิดวันไหนที่ลองใช้ดูจะรู้ว่าการนอนเนี่ยมัน เดี๋ยววันหลังจะมาคุยเรื่องนี้ยาวๆแต่ว่ามัน คือบางคนอาจจะใส่แล้วรำคาญนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ได้เนี่ย มันช่วยให้คุณภาพการนอนดีขึ้นจริงๆอีกเรื่องนึงคือการดื่มน้ำฮะอย่างที่บอกมาใน EP ก่อนเนี่ยนะครับว่าเรื่องของการดื่มน้ำในแต่ละวันเนี่ยต้องดู เรื่องของเพศอายุน้ำหนักอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าแน่นอนเลยว่าถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำไม่พอเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคืออาจจะเกิดอาการปวดหัวนะฮะแล้วก็ง่วงด้วยนะฮะ ง่วงแบบเหนื่อยอะนะฮะแล้วก็ทำให้โฟกัสอะไรยากด้วย ทำให้การดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอนอันนี้เราน่าจะเคยได้ยินมาแล้วเนี่ยนะครับเป็นการเติมน้ำให้กับร่างกายเพราะว่าระหว่างคืนเนี่ยเราไม่ได้ดื่มน้ำเลยใช่ไหมฮะ ก็ช่วยเพิ่มความสดชื่นแล้วก็เสริมการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยนะครับ ถ้าเราดื่มน้ำตอนที่ท้องยังว่างๆเนี่ยน้ำก็จะไปช่วยล้างสารพิษออกจากร่างกายด้วยนะฮะอีกเรื่องนึงในตอนเช้าคือเรื่องของการ stretching หรือว่าการยืดเส้นยืดสายนะครับ ทำไมเราถึงควรจะ stretch ในตอนเช้านะฮะแล้วก็ควรจะทำเป็นประจำด้วยเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เพราะว่าเป็นเพราะเวลาเราหลับเนี่ยกล้ามเนื้อเราจะผ่อนคลายนะฮะการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดจะลดลงนะครับอัตราการเต้นของหัวใจก็จะลดลงนะครับ เรายิ่งถ้าเรานอนแบบท่าเดิมตลอดเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็จะตึงฮะนะครับทำให้เราจำเป็นจะต้องยืดเส้นยืดสายเพื่อให้เลือดเนี่ยหมุนเวียนทั่วร่างกายได้ดีนะครับกระตุ้นกล้ามเนื้อของเราให้ตื่นจากการนอนหลับใครเลี้ยงแมวเนี่ยจะสังเกตดูได้ว่าแมวมันจะตื่นมาปุ๊บมันจะ stretch ตัวเองก่อนเลยนะฮะซึ่งนี่แหละมันเป็นหลักการเดียวกับคนเลยนะฮะ ซึ่งการยืดเส้นยืดสายยามเช้าจริงๆไม่ต้องทำอะไรเยอะนะฮะเอาง่ายๆเลย3ท่านะครับมี wall push up สัก15ครั้งนะครับ arm circle 15ครั้งหน้าหลังนะครับแล้วก็ touch toes ค้างไว้สัก15วินะครับก็ทำหลายๆเซตหน่อยก็ได้นะฮะพวกนี้เราก็ท่าบรรดาสารพัดท่าโยคะทั้งหลายนะที่เราเคยทำกันเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะฮะอันนี้ก็จะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีคือรู้สึกกระปรี้กระเปร่าจริงใครไม่เคยลองทำดูนะบางคนรู้สึกว่า ตื่นมาก็นอนเล่นมือถือต่ออะไรเงี้ยอันนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นกิจวัตรลองมา stretch ดูนะฮะพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเตรียมของที่จะเอาไปทาน ปกติผมไม่กินข้าวเช้าอยู่แล้วนะเพราะทำ IF นะฮะ IF เนี่ยคือ intermittent fasting นะครับเป็นวิธีการกินอาหารโดยแบ่งออกเป็นเรียกว่า feeding คือช่วงที่กินนะครับช่วงที่มี อาหารอยู่ในท้องเนี่ยนะฮะ แล้วก็ช่วง fasting คือช่วงที่ไม่กิน ซึ่งจริงแล้วมีหลากหลายวิธีนะครับอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือการคำนวณโปรตีนนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับสูตรปกติเนี่ยเขาจะเอาน้ำหนักตัวคูณอยู่กับ1ประมาณ 1.5 1.7 อะไรบางคนก็กิน 2 เท่าของน้ำหนักตัว เช่น ถ้าคุณหนัก 70 คุณจะกิน 2 เท่า 2 เท่านี้เยอะไปหน่อยแต่ว่าผมประมาณเนี้ยก็คือวันนึงก็คือ 140 กรัมนะฮะสำหรับโปรตีนต้องคำนวณว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเรากินโปรตีนได้กี่กรัมนะครับเพราะว่าบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหการจะกินโปรตีนให้ได้เท่ากับโควต้าเนี่ยมันช่างเหนื่อยยากเหลือเกินนะครับเพราะว่า บางมื้อ มันอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่เนี่ยนะฮะก็ผมก็จะมีโปรตีนที่ทาน ผมกินตัวนี้อยู่นะฮะ เนี่ยชื่อว่า KK เนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวเอา กระปุกให้ดู นี่ผมกินนี้อยู่นะฮะ นี่ครับ นี่ ก็นี่แหละวันไหนที่รู้สึกว่าโควต้าโปรตีนไม่ถึงนะครับอันนี้ก็ จะกินเสริมไปให้ครบได้นะครับมีคนถามว่า ถ้ากินไก่เยอะแล้วจะมีผลเสียต่อยูริกหรือเปล่านะครับ อ่ะจะบอกว่าอย่างข้อมูลของโรงพยาบาลพญาไทเนี่ยก็ระบุว่าการรับประทานไก่หรือเป็ดเนี่ยไม่ได้เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เกิดอาการของโรคเกาต์นะครับเพราะอาหารพวกนี้เนี่ยทำให้ระดับของกรดยูริกเนี่ยสูงขึ้นได้ไม่เกิน1มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับซึ่ง สาเหตุของการทำให้ค่ายูริกในเลือดสูงเนี่ยจริงๆมันมาได้จากหลายปัจจัยนะครับรวมถึงอาหารการกินด้วยนะครับและเครื่องดื่มที่มีฟรุกโตสเนี่ยก็มีส่วนทำให้ค่ายูริกสูงขึ้นได้เช่นกันส่วนตัวเนี่ยผมก็ เคยเจอปัญหายูริกสูงเหมือนกันนะฮะเป็นคนที่เคยเจอปัญหายูริกสูงเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกกิน โปรตีนสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยต้องเลือกนิดหนึ่งต้องระวังนะฮะคือคุณหมอผมเนี่ยเขาก็แนะนำบอกว่ามันควรจะเป็นไอ้โปรตีนที่มาจากพืชออร์แกนิกจากงานวิจัยของ Purine Rich Foods Intake and Recurrent Gout Attacks เนี่ยนะครับเขาระบุว่าการบริโภคอาหารจากสัตว์นะครับที่มีพิวรีนเพิ่มโอกาสในการกำเริบของอาการเกาต์มากกว่าพิวรีนที่มาจากพืชอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งเจ้าพิวรีนเนี่ย ก็จะถูกเผาผลาญแล้วกลายเป็นกรดยูริกนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็บอกอีกว่าการหลีกเลี่ยงหรือว่าการลดปริมาณ อาหารที่มีพิวรีนเยอะๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจากสัตว์เนี่ยก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเกาต์ได้นะฮะคุณหมอผมเขาก็บอกว่าก็ถ้าเกิดว่าจะกินโปรตีนแบบนี้นะฮะก็ให้เลือกโปรตีนที่มาจากพืชออร์แกนิกจะดีกว่านะครับกลับมาที่เรื่องของการทำ IF กันต่อซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนถามเข้ามานะฮะบอกว่าเอ๊ะการทำ IF เนี่ยส่งผลต่อฮอร์โมนของผู้หญิงหรือเปล่านะครับ ซึ่งมีคนพูดในเรื่องนี้เยอะเหมือนกันนะว่าแบบทำ IF เสร็จแล้วเนี่ย เหมือนกับบางทีประจำเดือนมาไม่ตรงหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีงานวิจัยมาจาก Life Science นะครับพบว่าการทำ fasting เนี่ยอาจจะส่งผลนะฮะต่อฮอร์โมนผู้หญิงแตกต่างกันไปตลอดทั้งเดือนนะครับทำให้เรื่องของการทำ fasting เนี่ยจะซับซ้อนของผู้หญิงนะฮะจะซับซ้อนกว่าผู้ชายหน่อยหนึ่ง Life Science เขาบอกว่าเป็นเพราะร่างกายผู้หญิงนี่มี pattern การทำงานที่พ่วงกับวัฏจักรของมดลูกและการตกไข่นะครับทำให้เกิดการผันผวนของฮอร์โมนในร่างกาย ซึ่งคำแนะนำเนี่ยเขาบอกว่าการทำ fasting เนี่ยของผู้หญิงเนี่ยควรจะเป็นแบบที่ไม่สุดโต่งเกินไป fasting เนี่ยมันเป็นเรื่องปัจเจกมากๆเลยนะหมายถึงว่า สำหรับผมเนี่ยนะผมรู้สึกว่าแต่ละคนจะมีอาการไม่เหมือนกันเลยต้องคอยสังเกตตัวเองดีนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ไหวก็อย่าฝืนนะว่าอย่างนี้ดีกว่านะฮะ ฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยมันมีผลต่อความอยากอาหารและความต้องการพลังงานด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะการทำ fasting เนี่ยอาจจะมีผลต่อเรื่องของประจำเดือนของผู้หญิงบางคนด้วยนะต้องใช้คำว่าบางคนนะครับข้อมูลจาก Insider เนี่ยระบุไว้ว่าการทำ fasting ในระยะเวลานานเนี่ยนะฮะจะส่งผลกระทบต่อส่วนหนึ่งของสมองที่ชื่อว่าไฮโปทาลามัสนะครับซึ่งสมองส่วนนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการควบคุมฮอร์โมนเอสโตรเจนนะฮะซึ่งมีความสำคัญต่อเรื่องของประจำเดือนเรื่องของอะไรพวกนี้มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนนะขอเน้นว่าบางคนนะครับก็อาจจะเจอปัญหานี้ถ้าทำ fasting เป็นไปได้ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ต้องทำทุกเช้านะครับหรือบางทีจริงๆต้องทำก่อนนอนมากกว่าด้วยนะก็คือว่าทำ to do list นะครับหรือว่าจะเป็นจะเรียกมันว่าบางทีเรียก to do list อาจจะ บางคนอาจจะไม่ชอบคำนี้เป็น list แล้วกันว่าวันนี้เรื่องสำคัญต้องทำอะไรบ้างนะครับ คิดก่อนนะฮะในปกติผมจะทำคืนก่อนหน้านั้น แต่ตอนเช้าต้องมาดูอีกทีเพราะว่าเอาเชื่อไหม <laughs> ตอนเขียนคืนก่อนหน้านั้นนะตอนเช้าตื่นมาลืมหมดละสำหรับผมเนี่ยวันที่อยู่ออฟฟิศนั่งทำงานประชุมน้อยๆ กับวันที่ต้องออกไปพูดเจอคน ออกไปประชุมกับลูกค้าเนี่ย feeling ของวันนี้มันต่างกันเยอะมากนะฮะแล้วถ้าเราเตรียมตั้งแต่เช้าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องนะเอาเรื่องแค่ชุดที่จะแต่งก็เกี่ยวแล้วนะครับบางวันรู้ว่าวันนี้ต้องเดินเยอะนะฮะโอ้โหต้องเจอคนเยอะเดินเพียบยืนเยอะอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องเลือกรองเท้าให้ถูก เพราะว่าถ้าไปใส่โอ้โหรองเท้าหนังสวยก็จริงแต่ว่าเจ็บเท้านี่นะโอ้โหแค่คุณเจ็บเท้าเนี่ยคุณก็ทำงานได้แย่ลงแน่นอนเลยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นภาพอะว่าวันนี้มันจะประมาณเนี้ย นะฮะแล้วเราก็จะเหมือนกับได้เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวสำหรับที่จะรับวันนั้น โดยเฉพาะถ้ามันเป็นวันที่ค่อนข้างยุ่งเนี่ยการทำแบบนี้ช่วยมากนอกจากนี้เนี่ยสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พยายามทำทุกวันคือ practicing gratitude นะครับขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันสำคัญนะเรื่องนี้เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้มุมมองต่อโลกของเราเปลี่ยนไป บางทีเนี่ยเวลาเราไม่ทำแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเราจะนึกถึงสิ่งที่เราขาดตลอด นะฮะแต่ถ้าเรา practicing gratitude เนี่ยเราจะนึกถึงและขอบคุณในสิ่งที่เรามี นะครับมุมมองสองเรื่องนี้สำคัญนะคือบางทีเนี่ยถ้านึกถึงเรื่องแต่ที่ขาดตลอดชีวิตมันก็จะเศร้าอ่ะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรา ขอบคุณตัวเองที่เรื่องนี้เรามีขอบคุณคนรอบตัวเนี่ย ที่ทำเรื่องดีๆให้กับเราพวกนี้เนี่ยนะฮะ ก็ช่วยให้มุมมองของชีวิตเราดีขึ้นแล้วนะครับนี่ก็คือ Morning Routine ของผมนะซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะก็ตื่นมาดื่มน้ำนะครับยืดเส้นยืดสายสักนิดนึงถ้ามีเวลาก็ออกกำลังกายนะครับจัดเตรียมของไปกินที่ออฟฟิศประมาณนี้นะฮะแต่ว่าแต่ละคนก็มี Morning Routine ที่แตกต่างออกไปขึ้นอยู่กับลักษณะงานขึ้นอยู่กับ อยากจะตื่นกี่โมงอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยนะครับ แต่ผมคิดว่าที่เหมือนกันคือถ้าเราเริ่มต้นวันได้ดีเนี่ยก็จะทำให้วันทั้งวันเป็นวันที่ดีไปด้วยนะครับ สำหรับท่านอื่นที่มีคำถามนะครับก็สามารถหรือว่าอยากฟังเรื่องไหนนะฮะก็สามารถส่งข้อความเข้ามาใน inbox หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ